สวัสดีครับ ผมนนท์นะครับ คลิปนี้ก็จะมา แนะนำการเล่น Riktor เนาะ รอบนี้จะเป็นสาย damage มั่งนะฮะ เปลี่ยน content มั่ง รอบที่แล้วก็เป็นแบบออกตัดเลือดสายแท้งนะ รอบนี้ผมจะมาแนะนำเพื่อนๆออกเซต damage เนาะ แต่ก็ไม่ไม่เชิง damage แล้วทีเดียวนะฮะ เพราะว่าก็กึ่งกึ่งแท้งแหละ ง่าย เอาง่ายๆ อ่า ประมาณนี้นะ ก็ ตอน ที่ผมสอนแรกๆอ่ะ ผมจะออกของ damage ประมาณนี้ แต่ตอนเนี้ยแนะนำนะฮะ เป็นตัดเลือดแทนเนาะ ก็ เพราะว่าตัดเลือดเนี่ยเราได้ damage ได้ลด cooldown แล้วก็ได้เกราะนะครับ อ่า แป๊บครับสะอึก โอเค ก็ ก็จะเป็น stat ที่ Riktor ค่อนข้างชอบนะ ส่วนถัดมาเราจะเป็น Omni Arm แล้วก็ดาบแดงนะครับ อ่า หรือไม่ถ้าเราไม่ออกออก Omni Arm เราออกออกเป็นเจาะเกราะชิ้นเล็กก่อนก็ได้ แล้วหลังจากเราออกทอยเราก็มาออกเป็น Omni Arm นะ แล้วเราค่อยขึ้นเป็น เกราะเกิดเนาะ Omni Arm จะมาแทนไอของชิ้นเล็กนี้เนาะ แล้วก็ขึ้นเกราะเกิด ก็ประมาณนี้ก็ได้นะฮะ Riktor สาย damage อ่า ก็ขึ้นอยู่กับว่า ตัวเลนที่เราเจอนะ แล้วก็ อีกฝั่งเนาะ ถ้าอีกฝั่งเขาเป็นแบบ carry สอง เออ ผมก็แนะนำเซต damage อย่างนี้ แต่ถ้าแบบอีกฝั่งเขาเป็น carry สอง แต่ เจอตัวเลนตัวในเลนเราถึก อย่างเจอแบบโอเมนลิโป้อย่างเงี้ย แต่อยากกูอยากเล่น damage อ่ะ เออ ก็ อย่างที่บอกก็ขึ้นเป็นเจาะเกราะเล็กก่อน แล้วก็ ไอเราจะออกมุรามาสะเนาะ หลังจากทอย แล้วเราก็ ออกเกราะเกิดตามมา เพราะว่า มุราเราจะไปทับกับไอ้เกาะเจาะเกราะชิ้นเล็ก ตามนี้นะครับ อ่า วิธีการเลือกออก item Riktor สาย damage เราเนาะ ถัดไปนะฮะจะเป็นพลังแฝง พลังแฝงของ Riktor เนี่ย ผมจะถ้าเล่น damage นะ ผมจะแนะแนะนำเป็น Curse of Death เลย เพราะ Curse of Death เนี่ย late game จะแรงกว่านะฮะ จะแรงกว่าผีเสื้อ แต่ต้นเกมผีเสื้อแรงกว่านะ อันนี้ต้องยอมเขาไอไอสิบเปอร์เซ็นต์ต้นเกมเนี่ยคือแรงจริง แต่คืออันนี้เนี่ยเราเอามาเล่นสาย damage เนาะเราก็ ออก item damage ค่อนข้างเยอะ เราก็ควรจะหวังผล late game หน่อยเนาะ อะไรประมาณนี้นะ ก็เลยจะออก เป็น ไอ้ Curse of Death อ่า ตามนี้นะครับ ถัดไปจะเป็น rune rune เนี่ย ก็แนะนำเป็นเอ่อ เจาะร้อยห้อยคีสองเมตรนะครับ ตรงกลางจะเป็น Assassinate นะ แต่หมายเห็นเหมือนเดิม ผมไม่มี rune ตอนนี้ก็เลยเป็นสปิริตอยู่ อ่าครับ แล้วก็ก่อนจะไปดูตัวเกมกันก็ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ โอเค ก็อันนี้ก็ในตัวเกมนะครับ ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะเล่นตัวอะไรนะ อ่า ก็แบนๆไปก่อนนะ อีกฝั่งเขาเลือกก่อนเนาะ แบน อาร์ อี นะ อาร์ อี ค่อนข้างเกรียนนะ โกงเลยแหละ เออ ก็เอาไป roam ก็โกงนะแบบดอยเซอร์ทำ
Your team's turn to ban. Team's turn to pick.
โอเค เราน่าจะได้ off นะ คลิปนี้น่าจะกลับมาเล่น Riktor กันนะครับ อ่า หลังจากห่างหายไปนานเนาะ Riktor แต่ถ้าไปดูใน list วิดีโอพี่น่าจะห่างไม่กี่คลิปนะ <laughs> Riktor คือเล่นค่อนข้างบ่อยแต่นานๆลงคลิปทีนะ Riktor
Opponent's turn to pick. Your team's turn to pick.
ก็ patch นี้คือ patch carry ป่าเนาะ เออ เพราะงั้นเราจะเจอ carry ป่าก็ไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่นะฮะ
Opponent's turn to pick.
ก็เดี๋ยวดูหน้าดับตัวไปแป๊บนะครับ เดี๋ยวผมไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ
Your team's turn to pick.
ก็อีกฝั่งเล่นเป็น carry สองเนาะ งั้นผมจะเอาพลังแฝงไอ้ Curse of Death นี่มานะ อ่า แล้วก็ออกเป็นเซต damage เนาะ ประมาณนี้นะครับ แต่เราเจอไอรีเดี๋ยวเราออกตัดเลือดชิ้นแรกนะ แล้วเราอาจจะไม่ออกทอยนะเกมนี้ เดี๋ยวดูก่อนว่าคีร่าจะเป็นปัญหากับเราขนาดไหนนะ แต่ถ้าจะออกทอยจริงๆก็เราไม่เอาอมนี้อาร์มแล้วก็ออกเป็น อ่า ตัดเลือด ดับไอไม่ใช่ไอจอเกาะดาบแดงนะฮะ แล้วก็ ออกไอ เกาะเกิดนะ อืม ตามนั้น เอ๊ะหรือว่าเราจะไม่ออก Broken ดีวะ เพราะว่าเราต้องออก ทอยเนาะเออเราไม่ออก Broken ดีกว่า ตอนนี้ไม่น่าจะออก Broken นะ เพราะดูแล้วไม่ค่อยได้ เดี๋ยวมามาหลอดแปลกๆนะเนี่ยมาหลอดนี่เขาเน้นเวทป่าจังเลยอะ เออแต่ทีมเขาต้นเกมได้อยู่นะมาเวทป่าทีมเรา ต้นเกมกันป่าเขายากเด้อต้อง ลองบวกๆกันดูก่อนนะ ว่าต้นเกมแรดแลนไม่มี damage อ่ะมีเทลเทลมี damage แต่กระต่ายก็ไม่มีแต่ฝั่งเขานี่ต้นเกมแวนก็มีนะไอ เออทอนก็พอมีนะ ลีล่านี่มีเลยแหละต้นเกมอ่ะเออ damage เขาอะ โอ้โหแรด จ่อหน้าลูกขนาดนั้นลูกยัง skill ไม่โดนโอ้โห ยอมใจ
The edge of the Darkness want to destroy it. How ironic.
skill หมดเพื่อน skill กูหมด ไม่โดนนะ เดี๋ยวเราอยู่แท็กกลาง ไม่ได้แท็กเลยวะ ไปเคลียร์ล่างดีกว่านะ
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
ก็จะแรงหน่อยๆนะเอามาเป็น Curse of Death เดี๋ยวเราออกไอ้ตัดเลือดแทนไอ้ Broken นะเออ ยืนอยู่ตรงนี้เนาะหลบดาวกระจายเขานะ
This is what I live for.
เกือบนะเกือบได้นะ เดี๋ยวรอเรามี damage อีกนิดนึงนะ ก็เราห่างหายกับเซต damage ไปนานเนาะเออเพราะผมลง ไอ เซตแทงเนาะนานๆจะเล่น damage ทีเนาะ อันนี้ก็เป็น damage กึ่งแทงเนาะ ก็ไม่ออกเจาะเกาะนะเพราะว่ายังไงอะ เกมนี้ฝั่งมีแทงแค่ตัวเดียวอะเออ
Just
โอ้โหคุณใส่สุดกับมาหลอดมึงบ้าไปแล้ว มาหลอดไม่ตายด้วยเป็นไงล่ะมึง เจริญเถอะ โอ้ คือผมไม่ได้ไก่จะใส่สุดนะตะกี้ คือกะแบบงัดๆแล้วก็ถอยออกมา แต่เพื่อนคือเอาไงแล้วก็ปิด damage ไม่ได้
An enemy has been defeated.
ตายสองเลยแล้วเป็นแท้งเอ้ยเป็นป่าด้วยนะเออ แต่แรกแท้งเขาไม่ได้โคตรโคตรอนาเลยตะกี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระต่ายหิวโอ้โห ตายแล้วนะ เฮ้ยเพื่อนช่วยอยู่ ทันไหม ทันเลย โอเคสวย
Bad situations.
สลับสลับลืมบอกหน่อยสลับ โอ้โหเพื่อนโดนดักฆ่า เพื่อนเอามันเออ เอาเองก็ได้ เดี๋ยวให้อารัมดูป้อมให้ก่อนเออ โอ้ยกระต่าย ทำไมห้าวจัง นี่คือเขาเรียกห้าวเกินนะกระต่าย เพื่อมันห้าวเกินไป คือกระโดดเข้าไปอย่างนั้นยังไงก็ตายอะ
There are no bad situations. There are only bad soldiers.
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
An enemy has been defeated. An enemy has been defeated.
คือเล่นยังไงก็ได้ให้ฝั่งเขาเล่นไม่ได้นะแค่นั้นแหละ ประมาณนี้เนาะ late game เราดีกว่าด้วยนะเราแบบเทลเทลกับกระต่ายนะคือแบบแทงยืนไม่ได้อะมาลอดคือยืนไม่ได้แน่ๆ late game ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแล้วอีกฝั่งเป็น carry นะเดี๋ยวเรา เนี่ยดักป่าเขา ไอทอนไอทอนเดี๋ยวไอทอนมันต้องหิวแดง รีบไปแดงรีบไปดักแดง ต้องไปช่วยเพื่อนก่อนแล้วมั้งเนี่ย
Can be more intoxicating.
An enemy has been defeated.
โอเคโอเค ได้อยู่เนียนอยู่ เขาไม่เห็นเรา ฟิกงัดเลยนะ เนี่ย ประมาณนี้ อย่างที่บอกอะทำทุกอย่างให้อีกฝั่งเขาเล่นไม่ได้ โอเคเดี๋ยว แวนเขาน่าจะดันป้อมเรานะเขาน่าจะประมาทผมแต่ผมอะไปถึงทันเขาดันป้อมแน่นอน ถ้าเขายังดันป้อมอยู่อะเขาจะตายเว้ย
The edge of the
An ally has been defeated.
How ironic.
ไปดูแล้วเขาเลือกที่จะกลับไปกันบ้านนะโอเคก็เป็นการเลือกที่ ดีนะ เพราะว่าถ้าเขาดันฝืนดันต่อเขาตายแน่นอนไม่ต้องห่วง
Being on the hunt
โอเคงั้นเรามาดันป้อมแทนดีกว่า
spirit.
เพื่อนเล่นตรงนั้นนี่คือยังไงเขาก็แบบฝืนกันป้อมในแน่นอนนะแล้วดูแล้วเพื่อนเพื่อนจะได้เรื่อยๆเลยนะมัน มันเป็นแบบ carry ด้วยแหละเออ ก็เลยได้ป้อมได้เรื่อยๆ
I wouldn't trust a mage as far as I could throw one.
คือถ้าเกมนี้จะออกจากเกาะผมแนะนำให้ออกมูลานะเพราะว่า มันได้ cooldown แล้วแถม late game ก็คือมันเจาะ carry แรงแรงกว่าไอ้นั่นแล้วอะแรงแรงกว่าบล็อกเคนอะ คือ
Those who walk the edge of the darkness walk.
บล็อกเคนมันเจาะเหลือสองร้อยใช่ปะล่ะไอ้ มูลาสี่สิบเปอร์เซ็นต์คูณเกาะ carry late game อะประมาณหกร้อยนะคูณหกร้อยก็คือสองร้อยสี่สิบยังไงก็แรงกว่าเออ คิดงี้ดีกว่า
This is what I live for.
เนี่ยดักดักดักพุ่มเนี้ย โอ้ยฆ่าได้แล้วรอดด้วยกำไรชิบหาย อีกฝั่งเล่นไม่ได้แล้วนะอย่างนี้ ไม่มี damage พอปิดผมเลยนะคือแบบเขาตามจัดๆแล้วอะตอนเนี้ย ทั้งการเงินทั้งอะไรเขาตามมากนะแล้วเขาฟาร์มไม่ได้ด้วย
Those who walk the edge of the darkness want to destroy it.
โอ้โหเพื่อนโดน shutdown ไปเติมหน่อยดิเพื่อนเออนั่นแหละ
Dominating. Dominating.
จะเอาเพื่อนจะเอา มันไม่รอดอยู่แล้วอ่ะ เออมันเป็นแวนนะคือคือมันเป็นแวนไง
Your team has destroyed a tower.
เนี่ยทำอะไรไม่ได้ก็ตายอะเทลเกิด คือแบบแป๊บแป๊บตายแป๊บแป๊บตายอย่างเงี้ย <laughs> คือสองตัวนี้คือแบบ damage แป๊บแป๊บตายนะถ้าเกมนำขนาดเนี้ยอืม ประมาณนี้เนาะ Riktor damage หลังจากห่างหายไปนานแล้วก็เจอแต่ Riktor สายแท้งเอา Riktor สาย damage แผ่นนี้มาให้ ก็ถามว่าจะเอาความถึกจากไหนก็เอาความถึกจากไอ้ตัดเลือดเนี่ยได้ได้เกาะนิดนึงแล้วเดี๋ยวหลังดาบแดงเราจะออกทอย เอออันนั้นอันนั้นคือความถึกของเรานิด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 หน่อยหน่อย เออ ก็โอเคได้อยู่ ประมาณนี้เนาะก็ไม่ได้โซโซเซียนอะไรเท่าไหร่มีฟิกงัดนิดเดียว ที่เหลือก็คือเล่นตามเนื้อผ้าไป โอเค ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะว่าถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับจะเป็นกำลังใจคนทำคลิปมากเลยนะ ก็ขอบคุณมากครับ